ป้า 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 ป้า
มันไม่ใช่พ่อหนูใครไม่รู้ คุยขยะ พ่อหนูคุยขยะเหรอ
ฮะ ให้ป้าป้า
ใครไม่รู้ หนูจำพ่อตัวเองไม่ได้หรือไง
ใคร จริงขยะ
ใคร
ใครจริงขยะ
เออใครทิ้งขยะ มาแล้วนะพ่อเนี่ยคันนี้แหละ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็เดินมาคอยดูนะ โอ้ยนี่มันเป็นของอินซีเปล่า
เออ
ของอะไรก็ไม่รู้
ไหน
เอาพร้อม
ฮะ
เร็วๆคอยดูนี่พ่อเดินจากทางไหนนะ พ่อลูกอ่อน มองหาพ่อนะ ทุกคน
แม่ มาดูไหน
อืม อะ
มาดูไหน
พ่อเดินมาจากทางนู้นนะคอยดูทางนู้น
ไม่ไป อย่าไปดู
ทางนี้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 
เออ ไม่ใช่ อย่าดูผังนู้น บอดูไหนพ่อมาเป่า
พ่อมาเปล่า
แม่พ่อไม่มาเลย
เขาเขาเบื่อหนูอะสิ
ฮะ
เขาเบื่อน้องพร้อมมาสิ
ไม่เกิดห้อง
เขาเบื่อน้องพร้อมดื้อ
ไม่เกิดห้องหนู
เขารำคาญนะดิ
ไม่ใคร
เขารำคาญนะสิ
แล้วพ่อคนมา
แล้วพ่อก่อนเหรอ
ทำจูน้ำ
ไปทั่วเลยหนูอะ
ทำจูน้ำนี้ ทำจูน้ำ
ซื้อน้ำอะไร
จูน้ำ นี้ แม่จะถามมาอ่ะ
การขาพร้อมอะ
แม่นี่ครับเจ็บดู แม่ไปดูไหน
ไม่รู้ พ่อกำลังเดินมา เนี่ยแหละคันนี้แหละแม่ว่า
พ่อไม่มาเลย
พร้อมแม่ว่าคันนี้แหละ
ฮะ
ไปละ
ฮะอยู่ไหน
แม่ว่าคันนี้แหละ
ฮะ พ่อเป่าไป เป่า
พร้อมปิดประตูแม่เหม็นเหม็นน้ำมันรถเหม็นควันรถน่ะ
เอาปิดไป เขาอยากดูพ่อจัง
ก็เดี๋ยวรอพ่อมาค่อยเปิด
เขาอยากดูพ่อ อยู่ แบบดูพ่ออยู่
เดี๋ยวรอพ่อมาค่อยเปิด
ไม่ไม่อยากดูพ่อดูพ่ออยู่ แบบดูพ่ออยู่ แบบดูพ่อ
<laughs>
แม่
ยิ้มก่อน นับหนึ่งถึงยี่สิบก่อนเดี๋ยวแม่ให้เปิด
แม่
อ้าว
อ้าว
วิดเขาก็มาจับหัวหรอก พ่อนั่งรถเต่ามาหรือไงวะฮะ
อยากกับกันพ่อ
ช้าจะเหลือเกินเลย
แต่กับกันพ่อเลย
ช้าเกินจังเลย
แต่กับกันพ่อ
ชิมิ
แต่กับกันพ่อ
ชิมิ
แม่
สิบ สี่
แม่
ฮะ
แม่ ตัวใหญ่ จ้ะ เขาแบบ ตรงนี้รถพ่อ
ดูเนี่ยโอ้ย
อาอยู่เลยจ้ะ จ้ะจ้ะอ่ะอ่ะอ่ะ
มายัง
ขึ้นมา
เนี่ยป้อมารถคันนี้แหละ
เฮ้ยใหญ่ยศพ่อ
ทุกคน อุ้ย พร้อม
ฮะ
แก้วน้ำแม่จะหักแตกหมดละมั้ง
เอา อ่ะอ่ะ
มันเขี้ยวเลย คันนี้แหละ ป้อมาคันนี้
เขาแบบขึ้นรถพ่อ
แม่ว่า อาอยากเจอพ่อหรืออยากขึ้นรถพ่อกันแน่ฮะ
อยาก ขึ้นรถพ่อ แม่จ๋า
จ๋อ
แม่
มาก่อนอุ้ยคันนี้คันนี้ไม่ใช่แม่ดูผิดคันคันนี้
แม่ขึ้น
ทุกคนเห็นไหม นี่นี่นี่
อืมตา
นี่นี่นี่คันนี้
แม่แบบขึ้นรถพ่อ
เออมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูพ่อ มาก่อนมาก่อน
ไปไหนพ่อ
มาก่อนเดี๋ยวให้ดู มาก่อน
แม่ ตาแบบจุ
อืม
แบบชุดนี้
ป้อยไหนวะ
แม่ปกเมียงไม่มา
เนี่ยคอยดูแม่จะซูมในนี้
หืม
สายซูมสายซูม
ไหนพ่อ
เอาป้อไปไหนวะ พร้อมป้อไปไหนวะ
ไม่ใช่พ่อหางนี้
ไหน
ใช่พ่อ เบา พ่อเบา
ก็รถพ่อไงคันเมื่อกี้อ่ะนี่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  เนี่ยใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยใช่คนนี้ไหมนี่
ใช่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
เอ้า
<laughs> ผมเห็นยัง
ฮันได้เลยพ่อ
โอ้ย อย่าเอาหัวออกไปนะ นี่พ่อเดินมาทางนี้แล้วหนูไปอยู่ทางนู้นดิ อื้อหือ
แมว
เดี๋ยวโดนแก้วอีกทางนี้ไปอยู่ทางนี้ หลบหลบพ่อ
อยู่ไหนวะ แม่พร้อมนะ
พร้อมไปไหนไม่รู้
แม่พร้อมอยู่ไหน
พร้อมไปไหนไม่อยู่
หนูพร้อม โอ้ไม่อยู่นี่หว่าพ่อไปดีกว่า
ฮะพ่อไปแล้วเหรอ
เอ้า
ครับพ่อยัง
อยู่ได้
อุ้ย
อุ้ยเจ็บ
อุ้ย
เจ็บไหมลูก
เจ็ด
เจ็บแต่แอบพ่อไหมอ่ะ